ของภาษาเขียนทั่วไป versus ภาษาเขียนราชการ เขียนต่างกันอย่างไร เขียนต่างกันอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ การใช้ภาษาไทย การใช้ภาษาไทย มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งวันนี้ทางสนุกแคมปัสจะมาเปรียบเทียบคำในภาษาการเขียนทั่วไป เปลี่ยนเป็นคำภาษาที่ใช้ในราชการ จะเปลี่ยนไปเขียนอย่างไร มาดูกันได้เลย ต้องขอขอบคุณเว็บสนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ ในที่นี้ การใช้ภาษามีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งวันนี้ทางสนุกแคมปัสจะมาเปรียบเทียบคำในภาษาการเขียนทั่วไป is the general writing and change to the คำภาษาที่ใช้ในทางราชการนะคะ is the formal formal language นะ for the government and document for the government จะเปลี่ยนไปเขียนอย่างไรมาดูกันเลย การใช้ภาษาในการเขียนหนังสือราชการ ภาษาทั่วไป เขียนอย่างนี้ภาษาราชการเขียนอย่างไร หนังสือราชการนะคะ uh, government document I think <laughs> โอเค ภาษาทั่วไป ภาษาราชการ ภาษาทั่วไปใช้คำว่าเหมือนกัน สระเอ หอหีบมอมา สระอือออ่างนอโน สระอือหอหีบมอมา สระเอือนอโน หอมอเอือนอเหมือนกัน หอมอเอือนอเหมือนกัน เหมือนกันในทางราชการเราใช้ เช่นเดียวกัน ขอเชิญมา ขอเชิญไป ขอเชิญมา ขอเชิญไป ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้ทำเลย We can uh, speak like this for our friend. It's a casual, and if you say ยังไม่ได้ดำเนินการแต่อย่างไร You can speak with your friend. Maybe he will shock. Oh, what are you talking about? ยังไม่ได้ดำเนินการแต่อย่างใด Is a very formal. ดำเนินการ ดำเนินการ is meaning the same is ทำ ดำเนินการทำ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แล้วเสร็จ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว is have done นะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเตือนว่า ขอเตือนว่า ขอเรียนให้ทราบว่า ขอเรียนให้ทราบว่า ปัญญาทึบโง่ ขาดความรู้ความเข้าใจ ใช้ไม่ได้ เลว อูยังบกพร่อง ยังต้องปรับปรุง ยังบกพร่อง ยังต้องปรับปรุง ขอให้ดำเนินการ ขอให้ดำเนินการ โปรดพิจารณาดำเนินการ ขอให้ดำเนินการก็คือเมื่อสักครู่ที่คำว่าทำดำเนินการ ก็คือขอให้ทำ ขอให้ทำนะ อันนี้คือโปรดพิจารณาดำเนินการ โปรดอนุมัติ โปรดพิจารณาอนุมัตินะคะ มีคำอะไรอีก มีคำว่า ใคร ภาษาทั่วไปเราก็จะพูดกันว่าใคร ภาษาราชการ ผู้ใด ผู้ใด ที่ไหน ภาษาทั่วไปที่ไหน ที่ใด แบบไหน แบบใด อะไร อะไร ปกติเราก็จะคุยว่าอะไร หากคุณต้องการพูดลักษณะเป็นแบบ formal สิ่งใด อันใด ได้ไหม ได้หรือไม่ ได้ไหม ได้หรือไม่ เมื่อไร เมื่อไร เมื่อใด เมื่อไรเว้น เมื่อใด อย่างไร how อย่างไร เช่นใด ประการใด เช่นใด ประการใด ทำไม ทำไม Why ทำไม เพราะอะไร เพราะอะไร เหตุใด ทำไม เหตุใด ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอจบสำหรับคลิปนี้ ต้องขอคุณขอบคุณคุณภาพและความรู้จากเพจ Facebook รักภาษาไทยนะคะ ที่อนุญาตให้เรานำความรู้ดีๆมาเผยแพร่ให้กับชาวสนุกแคมปัสได้เรียนรู้กัน ก็ต้องขอบคุณสนุกแคมปัสที่โพสต์สิ่งนี้ เป็นประโยชน์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ